จอกส้มแสดเนี่ยครับเห็นไหมใบเขาจะแหลมยาวเป็นรูปหัวใจ อันนี้คือ ฟูลมิ้นท์จันแดงครับผม สีเขาก็จะเป็นโทนเดียวกับจันแดงฟูลมิ้นท์ครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เริ่มแดงแล้วเห็นไหมครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีก อีกสองตัวของที่สวนเราก็คือ จันแดงฟูลมิ้นท์กับจันแดงมิ้นท์ด่างอ่าเดี๋ยวเรามาดูจันแดงฟูลมิ้นท์ก่อนครับลักษณะของจันแดงนะครับ ใบเขาจะเป็นใบ เรียวยาวที่ปลายแหลมครับอ่าเนี่ยดูครับเนี่ยครับเขาจะเป็นใบรูปหัวใจที่มีปลายแหลมๆใบเขาจะยาว เนี่ยครับ ใบเขาจะไม่กลม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วสีตัวมิ้นท์เนี่ยครับเขาจะเป็นสี ออกส้ม ส้มแสด ครับผม นี่ครับ จอกส้มแสดเนี่ยครับเห็นไหมใบเขาจะแหลมยาวเป็นรูปหัวใจ เนี่ยครับอ่ะดูครับ เนี่ยเลยครับ อันนี้คือ ฟูลมิ้นท์จันแดงครับผม ดูง่ายๆครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวครับ อ่าจันแดงมิ้นด่างเป็นยังไง เนี่ยครับอันนี้คือจันแดงมิ้นด่าง นี่ครับ ใบเขาก็จะเป็นเนี่ยเหมือนกัน ยาวเรียวแหลมครับเป็นรูปทรงหัวใจครับแต่ว่าเขาจะด่างนี่ครับ สีเขาก็จะเป็นโทนเดียวกับจันแดงฟูลมิ้นท์ครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ พวกนี้สีก็จะสวยแล้วตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างค่อนข้างหายากไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนมีครับ ไม้ตัวนี้ยังมีกันน้อยครับ นี่ครับ น่าเก็บครับตัวนี้ครับ ยังยังมีกันน้อยครับ นักสะสมไม่ควรพลาดครับตัวนี้ครับต้องบอกก่อน ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวจันแดงอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าต้องบอกก่อนเมื่อก่อนเขาด่างสวยมาก ต้นนี้ครับแต่อ่าด้วยความเขาใหญ่แล้วก็คือเขาอยู่ในร่มมานานไม่ได้ออกแสงเลย ก็ทำให้สีเขากลืนๆแต่ว่าพอเราออกมาเนี่ยครับเริ่มแดงแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็อ่าตอนแรกคือเป็นตัวจันแดง อ่ามิ้นด่าง ครับผมตอนนี้คือไม้เขาอายุเยอะเขาหลุดมาเป็นตัวฟูลมิ้น ครับผมแต่ว่าก็ยังจ่ายลูกด่างเหมือนเดิมครับ ครับผมมีทั้งด่างทั้งฟู ที่เราให้ดูนั่นก็คือเมื่อกี้นี้ที่เราให้ดูนั่นก็คือลูกของของต้นนี้แหละครับ เสน่ห์จันแดงก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าจริงๆแล้ว เสน่ห์จันทน์ตัวไหนแพงสุดอย่างตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มันมีน้อย แล้วแต่สวนจะขายว่าจะขายกันเท่าไหร่ ตัวนี้ครับแต่ว่าถ้าในตลาดทั่วๆไปที่คนนิยมเล่นกันก็จะเป็นตัว มิ้นด่างชมพูมิ้นด่างชมพูเป็นตัวที่แพงที่สุดครับ ครับผมตัวนี้แล้วแต่สวนจะขายครับ อย่างต้นนี้อ่ามูลค่าตอนที่ผมซื้อมาคือต้นนี้ผมซื้อมา ห้าแสน บาทต้นนี้ถ้ามีคนมาถามซื้อถ้าถ้าต้นนี้ถ้ามีคนมาถามซื้อไม่ขายครับเพราะว่า เก็บไว้ขิงอ่าเก็บไว้ขิงครับเพราะว่าเป็นต้นใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศครับณเวลานี้ครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาอ่าแชร์ความรู้ดีๆเคล็ดลับดีๆของสวนเราให้ให้ชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ